รายการหวังโปเมยหรือเวทีแม่สื่อหวังโด่งดังจนคนจากบนทลนอื่นของจีนต้องเดินทางมาหลายพันลี้ถึงบนทลนเหอหนาน,านเพื่อให้ได้มาชมบรรยากาศสนุกสนุกสักครั้งเพราะบรรยากาศเหมือนจะเป็นรายการเรีวลตี้กลางแจ้งที่ให้ผู้ชมขึ้นมาร่วมกิจกรรมเต้นตามท่าของแม่สื่อหวัง หรือหลองร้องเพลงตามที่แม่ซื้อหวังบอกหรือจะส่งเสียงเชียร์ให้ชายหญิงรักกันเพรา,าะ 首先是，呃，咱们宋朝《水浒传》里一个个、呃、算是个代表人物，但是他这个代表人物呢是比较反面一点的。但是咱们这个，咱们这个景区呢拿来说这个，就是想着现代人的节奏嘛都太快了，然后学生就忙着学业，然后工作的人压力大，就很少有些时间有时间，然后就就去参与那种交朋友的那那那种嘛。然后现在就是虽然说就是现在社交软软件很很多，但是因为 这个上当受骗的也挺多的，然后咱们就是在逛公园的同时，让大家能面对面的交个朋友，这样的话来的更真实一点。有什么要求没有？喜欢什么样的呢孩子？杨，她， เธอบอกแม่สื่อหวังว่าอยากได้แฟนเป็นคนขยันอายุน้อยกว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรขอเป็นชายอายุ22 26ปีอาศัยอยู่ในมณฑลที่ไม่ไกลกันมากนักจะเป็นที่เหอนานอานฮุยซานกงยอมได้ทั้งหมดแม่สื่อจะเลือกใครมาคู่กับเธอคนนี้ดีครับ แม่ส่หวังใช้ความรู้สึกของหัวใจที่ฉายอยู่ในแววตาของหนุ่มสาวนำทางเธอสอดสายตาปราดเดียวก็ได้ชายคนหนึ่งขึ้นมาบนเวที